ไปเดินตลาดกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะว่าจะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็จะน่าจะได้ผักผลไม้พวกนี้แหละค่ะ ก็ตลาดที่จะไปนะคะ ก็มีชื่อว่าตลาดเจดีย์แม่ครัวนะคะ ก็อยู่แถวตำบลแม่แฝกใหม่นะคะอำเภอสันทราย ก็จากบ้านเราไปใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ เราจะวิ่งเส้นแม่ริมนะคะ เส้นสันโป่งค่ะ มันจะไปถึงนะคะหลังตลาดพอดีเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เปิด GPS นั่นแหละค่ะ ตาม GPS ไปนะคะ ก็จริงๆแล้วตลาดนะคะ เราก็จะมาได้2ทาง ตรงนี้ก็คือด้านหน้าตลาดจะเป็นเส้นถนนนะคะ เชียงใหม่พร้าว เมื่อก่อนถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นแบบธรรมชาติค่ะ จะมีต้นไม้เยอะมากเลย เคยมานานแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ทำถนนแบบนี้ ถนนก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เขาได้ทำถนนใหม่นะคะ เป็นแบบถนนแบบ4เลนเลยนะคะ คือกว้างมาก แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ครบครันเลย ก็ทั้งธนาคารนะคะ ตู้ ATM ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ร้านขายของชำมีทุกอย่างเลย แล้วก็ในตลาดนะคะ ก็จะมีของทุกอย่างเช่นกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งนะคะ อาหารที่แปรรูปแล้วผลไม้นะคะ จนไปถึงเสื้อผ้ารองเท้าพวกนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็กดเงินสดแล้วเรียบร้อย ก็คือมีเงินจ่ายตลาดแล้ว เราก็จะซื้ออะโวคาโดก่อนเลยนะคะ เราเห็นโลละ 25 บาท เราก็จะซื้ออะโวคาโดก่อนประมาณ 1 โลนะคะ ก็เราจะค่อยๆเลือกอะโวคาโดนะคะ แบบว่ามันไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไป ก็เก็บไว้กินได้ประมาณสักวัน2วันอย่างนี้กำลังดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยแม่ค้าส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่เห็นเขาก็มี QR code ให้สแกนเงินได้ด้วยแหละ ไม่จำเป็นต้องแบบกดเงินสดทุกครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าใครสะดวกเนี่ยจะกดเงินสดเขาก็มีตู้ ATM แบบเกือบทุกธนาคารเลยนะคะ แถวหน้าตลาดตรงนี้เลยค่ะ ก็ได้อะโวคาโดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปเดินดูในตลาดนะคะ ว่าช่วงกลางวันเช้าๆแบบนี้นะคะ เขาจะมีอะไรขายบ้างนะคะ ซึ่งตลาดที่เนี่ยเขาก็เปิดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนขายผักผลไม้นะคะ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 5 บาท 10 บาทนะคะ ก็ต้นหอมผักชีนะคะ ที่เราเห็นเมื่อกี้ก็กำละ 5 บาทนะคะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยก็จะมีอาหารปรุงสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบกับข้าวพื้นเมืองนะคะ พื้นเมืองแบบล้านนา ก็จะมีพวกไส้อั่วพวกนี้ด้วย พวกแกงแบบหยวกกล้วยนะคะ แกงแบบพื้นเมืองอะค่ะ เนื้อหมูก็มีค่ะ เนื้อหมูก็มีขาย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดินทะลุมาด้านหลังเนี่ยก็จะมีร้านเสื้อผ้า ตรงนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้ามือสอง ราคา 20 บาทนะคะ ทุกคน ราคาถูกมาก แล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยสภาพดี แล้วก็เป็นเสื้อแบบเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่เขาขายรถพ่วงข้างแบบนี้ เขาก็จะมารอนะคะ แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ขายในตลาด เขาก็จะยกมาให้พ่อค้าแม่ขายที่รถ แล้วเขาก็จะเอาไปขายเพิ่มกำไรต่อนั่นเองนะคะ ก็หลังจากที่เราเดินซื้อเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็เอาของไปไว้ที่รถแล้ว แล้วก็เดินกลับเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของร้านขายของชำทั่วไปนะคะ ก็จะมีพวกเก้าอี้พลาสติกกล่องพลาสติกพวกนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นก็ 10 บาท 20 บาทค่ะ
ก็จะมีแบบทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นแบบพลาสติก
แล้วก็จากร้านตรงนี้นะคะ ก็เดินไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่เขามาเปิด ท้ายกระบะขายผักแบบนี้เลย
ก็สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะหาซื้อได้เลยทั้งแบบปลีกส่งใช่ไหมคะ ใครจะซื้อไปขายต่อหรือว่าใครจะซื้อแบบไปแค่พอทำอาหารเนี่ยตรงนี้ก็มีนะคะ มาเลือกซื้อได้เลย
อย่างตรงนี้นะคะ เราสนใจฟักทองค่ะ เราเห็นกิโลละ 10 บาท เพราะว่าแถวหมู่บ้านเราเนี่ยขายกิโลละ 15 วันนี้เรามาถึงนี่แล้วนะคะ เราก็ซื้อฟักทองไป 2 ลูกนะคะ ราคา 77 บาทค่ะ ก็ฟักทองก็เก็บไว้ได้นานอยู่นะคะ ก็จะทำอาหารได้หลายมื้อเลยหลายๆอย่างด้วยนะคะ ก็ซื้อฟักทองเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บไปไว้ที่รถก่อนมันหนักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เราก็จะเดินไปเดินกลับแบบนี้นะคะ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยก็ไม่ได้ไกลจากตัวตลาด แล้วก็เดินไปเดินมาได้สะดวกนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวางนะคะ จอดได้สบาย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีโซนขายพวกเครื่องครัวต่างๆด้วยนะคะ สแตนเลสแบบนี้นะคะ มีหมดเลยค่ะ ภายในตลาดเจดีย์แม่ครัวนะคะ ก็มีของใช้ครบครันเลยค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะเดินต่ออีกนิดนึงนะคะ จะกลับเข้าไปในโซนขายผักเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นขายส่งนะคะ เราก็จะไปซื้อยกถุงมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีแตงโมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เดินมาถึงร้านขายแตงโมนะคะ เราก็จะซื้อแตงโมไปก่อนละกัน ก็แตงโมนะคะ ก็เห็นมีราคาตั้งแต่ลูกละ 30 บาท ลูกละ 40 บาทนะคะ แล้วแต่ราคาเลยนะคะ บางราคาเนี่ย3ลูก 100 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็จะลองซื้อไปก่อน 1 ลูกนะคะ ก็อยากจะดูว่าข้างในอ่ะมันแดงหรือเปล่าอย่างนี้ แต่ว่าแถวบ้านเราอ่ะจริงๆก็มีขาย แต่ว่าวันนี้เราก็พามาเดินที่นี่แล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็มาซื้อที่นี่เลยละกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือมะเขือเทศค่ะ เราก็จะซื้อยกถุงแบบนี้เลย
ถุงละ 100 บาทนะคะ 5 กิโลก็ตกกิโลละ 20 บาท ซึ่งที่บ้านเราอะตอนนี้มะเขือเทศแพงค่ะ แล้วก็ซื้อแบบถุงแบบใหญ่ไป แล้วก็
มะเขือเทศนะคะ ก็เอาไว้ใช้ในหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกอ่องขนมจีนนะคะ ก็เราก็ชอบใส่มะเขือเทศไปเยอะๆนะคะ จะได้อร่อย แล้วแฟนเนี่ยก็ชอบเอามะเขือเทศนะคะ ไปใส่ในสลัดเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกไปที่เราซื้อก็คือมะระจีนค่ะ เอาไว้ทำมะระยัดไส้หมูสับนั่นเอง ถุง 30 บาทอะทุกคนแบบยกถุงแบบนี้ไปเลย ราคาคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านอะก็ชอบกินอยู่นะคะ เมนูมะระยัดไส้หมูสับ แล้วปกติทุกทีซื้อในตลาดก็3หัวก็แบบ 20-30 บาทแล้วค่ะ นี่ก็คือ 30 บาทได้ยกถุงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
ก็ไปค่ะ ไปเก็บที่รถกันแล้วเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ
แล้วก็มีโอกาสนะคะ วันหน้าเนี่ยเราก็อยากจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูตลาดช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าช่วงเย็นๆเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีของปิ้งแบบหมูปิ้งอะไรพวกนี้ขายด้วยนะคะ ซึ่งก็น่าจะมีเมนูที่แตกต่างกันไป มีของขายที่แตกต่างกันไปอาจจะมากจะน้อยมากกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยก็เวลาประมาณ 10 โมงเช้าอะค่ะ ก็เป็นแบบกึ่งๆสายๆบางทีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเนี่ยก็อาจจะกลับบ้านไปเตรียมอาหารเตรียมของมาขายต่อช่วงเย็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะกลับมาช่วงตอนเย็นบ้าง แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็คือเราจะ
กลับทางเส้นถนนเชียงใหม่พร้าวแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าถนนเส้นตำบลสันโป่งนะคะ ไปถึงปากทางสลวงค่ะ ก็ถนนตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าทำมาแล้วประมาณ2 ปี 3 ปีนะคะ ช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะ ก็อีกไม่นานก็คงจะเสร็จแล้วนะคะ ก็น่าจะเดินทางสะดวกมากกว่านี้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือถนนเส้นนี้นะคะ ที่เราว่ามันจะไปถึงปากทางสลวงนะคะ บ้านปากทางสลวง ก็มีความร่มรื่นเขียวขจีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขับรถนะคะ ประมาณ 20 นาทีเดี๋ยวก็จะถึงบ้านเรานะคะ ก็ถึงบ้านนะคะ เราก็จะขนของนะคะไปไว้ในบ้านเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราซื้อมายังมีฟักทองอีก 2 ลูกนะคะ ให้เพื่อนๆมาเดากันเล่นๆไหมคะว่าวันนี้ใช้จ่ายไปทั้งหมดกี่บาท
แล้วก็ต้องขอตัวไปเก็บของกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ